บรรยากาศเด็กน้อย ตื่นแล้ว ไปเล่นหยังกันน่ะ ไปแล้ว ไปเล่นกันแต่เช้าแท้ มาเปิดไฟให้ ไฟดับเหรอ เพชร ปานเพชรแข้วร่อนน่ะ พอคุ้มฝูงของเฮาแข้วออกล่ะ ใครเนี่ย เด็กหญิงมุกดา น้องมุกดา ควร อย่าลูก ไปแบบไปออกกำลังกายของเขาแล้ว แม่เฒ่า แม่เฒ่า ลูกตัวที่สี่ที่ห้าล่ะ อย่าทำลูก เพชร เอาหัวไปลุยตมค่ะแต่ อย่านะลูก อย่าทำกัน แม่คูณเฮ็ดเป็นเด้ เด็กน้อย เอา ยาวออกมาแล้วลูก ลูกชายของพ่อเบิ้มพันล้านนะ แต่เขาสิลองเอาอาหารข้นให้เพิ่นกินเบิ่ง นี่ลักษณะเพิ่นก็คือ ยาว ท้ายไม่กว้างนะ ท้ายแคบ อาจจะขึ้นอยู่กับอาหารการกินนั่นแหละ น้ำเลี้ยงอาจจะไม่ถึง แล้วมาคุ้นกันเบิ่ง เฮ็ดอิหยังกันเนาะนั่นน่ะ ฮะ มาลุมปุมป่วยเลย